โอ้โห
กราบนมัสการพ่อค่ะ
อ่ายังวิจัยอยู่เลยว่าทำไมไปกินเดนมาร์กทำไมไม่ไปกินเนื้อหมา กินเดนทำไม
เออ มันเป็นชื่อประเทศเขาค่ะท่าน
อ่า
มาร์ค มาร์คเนี่ยมันแปลว่าทุ่งนา
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็คำว่าเดนเนี่ยมันคล้ายๆว่ามันคล้ายมันไม่ใช่เดนภาษาไทย มันจะเป็นคล้ายๆทุ่งนาที่แบบว่าจะบอกว่าไง เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารประเภทนั้นค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ ก็มาขอกราบลาพ่อครูค่ะ เพราะว่าอ๋อยอยู่มาก็ครบวาระแล้วค่ะ
อ้าว
ครบวาระที่พ่อบ้านเขาให้ค่ะ ก็ก็ก็ต้องขอกราบก็ค่ะ
หมดโควต้า
กราบขอบพระคุณพ่อครูสำหรับธรรมะและความเมตตากรุณาที่พ่อมีให้
อ้าวไม่เป็นไรไม่ได้
เออมีจุดหนึ่งค่ะพ่อครูอ๋อยมานั่งคิดคิด ว่า เออตอนนี้พ่อกำลังอธิบายเรื่องเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์ แล้วก็เมืองไทยมีโลกุตระ ใช่ไหมคะ แล้วก็บทความของดรชิตตะวันวันก่อนที่เขามี มีเรียงลำดับประเทศที่มีคอร์รัปชันสูงสุด ออยก็เปิดไปดูปรากฏว่าเดนมาร์กได้อันดับหนึ่ง คืออันดับหนึ่งคือไม่มีคอร์รัปชัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเมืองไทยค่ะ
อืม
เป็นอันดับหนึ่งของโลกค่ะ แล้วพอเมืองไทยเนี่ยตกไปอยู่ที่อันดับหนึ่งร้อยหนึ่ง ค่ะ ทีนี้อ๋อยก็มานั่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเลย
ค่ะ
เออหนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ อ๋อยก็มานั่งคิดดูว่า เอ๊ะ แล้วทำไมถ้าสมมุติว่าที่นี่มีโลกุตตรธรรมที่ดีใช่ไหมคะ แต่ถ้ามีนักการเมืองที่มือบริสุทธิ์ใจเป็นอย่างนั้นอย่างที่เดนมาร์กมาที่เนี่ย โอ้โห มันจะไปไปโลดเลยนะคะพ่อครู เพราะพอดีอ๋อยอยู่สองประเทศ อ๋อยก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเอาสอง เอาความดีของทั้งสองอย่างเนี่ยมาผนวกกัน
จะได้พูดมั่ง บอกเดนมาร์กเนี่ยเขา คอร์รัปชันเขา ศูนย์เลยนะ
ไม่ใช่ศูนย์แต่ว่า
สิบ มีน้อย
ไอ้ที่หนึ่ง
มีน้อยมาก
มีน้อย
น้อยมากเขาเป็นที่อันดับหนึ่งของโลก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
อันดับหนึ่งของโลกอะไรเงี้ยอ่า
อือฮึ
ก็พูดพูดนำนำไปนำใจคน
ค่ะ
มันดีขึ้น เป็นอยู่สบายขึ้น นะสะดวกขึ้นอะไรอะไรขึ้น มันก็คงไม่ ต้องโกงต้องกินอะไรมากหรอก มันไม่พอมันถึงปล้นถึงจี้คนเรา แต่มันแม้มันไม่มีมากแล้วมันก็ยังจะตะกละตะกลามเอามาก
อืม
อย่างที่โลกเขาทำทำมันมันมันก็ไม่ดีผิด เอาค่อยๆไป
มา
ลดความโลภ
เอาข้อมูลมาว่า เอ๊ะ มัน คอร์รัปชัน ไม่ไม่เหมือนกับที่ที่อะไรนะ
ค่ะ
ที่ เอ่อสวีเดน
สวีเดนค่ะสวีเดนอยู่อันดับห้า
อ่า สวีเดนอันดับห้านะฮะ
ค่ะ
อันนี้เดนมาร์กก็อันดับหนึ่ง
ค่ะ เดนมาร์กอันดับหนึ่ง
ลำดับดับหนึ่ง
ค่ะ ก็เลยคิดเล่นๆว่าเอ๊ะถ้าถ้าเอานักการเมืองที่นู่นมาทำงานที่นี่คงจะดีนะคะ
แล้วระบบเขาเป็นเหมือน
นักการเมืองได้คนละคน
ระบบเขาเป็นเหมือนที่สวีเดนไหม
มัน เขาก็มีประเทศเขามีในหลวงเหมือนกัน
คล้ายๆกัน คล้ายๆกัน มีค่ะ
เขามีกษัตริย์เหมือน
เดนมาร์กก็มีในหลวงเหรอ
มีค่ะมีค่ะ
กันนะสวีเดน
มี
ไอ้เมืองหลวงของเดนมาร์กนี่เขาเป็นเออไฮเกนนะ
โคเปนเฮเกนค่ะโคเปนเฮเกนค่ะ
อ๋อ
ก็ที่นู่นก็มีมีคือจริงๆเป็นกษัตริย์นั่นแหละเป็น king แต่ว่าเป็นพระราชินีเพราะว่า เอ่อกษัตริย์องค์ก่อนมีแต่ลูกสาว ท่านก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนกฎเขาเรียกอะไรคะกฎค่ะกฎมณเฑียร
มนเทียนบานมนเทียนบาน
กบเทียนบานมาเป็นการให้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 
บาล ให้ผู้หญิง ให้ผู้หญิงครองราชย์ค่ะ
ให้ผู้หญิงเรา ไทยก็เปลี่ยนแล้ว
ค่ะ
มีกฎหมายไทยไอ้นั่นแล้วว่าผู้หญิงเป็น คิงได้
ค่ะค่ะงาน ขอบพระคุณ